พึงทราบวินิจฉัยในการกำหนดสถานที่ตรัสรู้ บทว่า ปาตลิยามูเล คือภายใต้ต้นแคฝอย ลำต้นแคฝอยนั้น โดยส่วนสูงถึง100 ศอก คือวันนั้น ลำต้นพุ่งขึ้นไป50 ศอก กิ่ง50 ศอก อนึ่ง ต้นแคฝอยนั้นในวันนั้น มีดอกดุจติดกับช่อ ปกคลุมเป็นอันเดียวกันตั้งแต่โคนต้น กลิ่นทิพย์ฟุ้งไป ไม่ใช่ดอกแคฝอยต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นบาน ต้นแคฝอยทั้งหมดในหมื่นจักรวาลก็บาน ไม่ใช่แคฝอยอย่างเดียวบาน บรรดาต้นไม้ทั้งหมดในหมื่นจักรวาลก็บาน เช่นกอปทุมบานที่กอ ก้านปทุมบานที่ก้าน สายปทุมบานที่สาย อากาศปทุม บานบนอากาศบัวหลวง ทำลายพื้นดินผุดขึ้น แม้มหาสมุทรก็ดาดาษไปด้วยปทุม5 ชนิด และด้วยบัวขาบ บัวแดง ทั้งหมื่นจักรวาลได้มีกลุ่มดอกไม้คล้ายธง เกลื่อนกลาดไปด้วยพวงดอกไม้เนื่องกัน และกองดอกไม้ที่ร่วงณที่นั้นๆ แพรวพราวไปด้วยดอกไม้สีต่างๆ ได้เป็นเช่นกับสวนนันทวัน จิตรลดาวัน มิสกวัน และปารุสกวัน เป็นดุจยกธงขึ้น ณริมขอบจักรวาลด้านทิศตะวันออก จดริมขอบจักรวาลด้านทิศตะวันตก และดุจยกธงขึ้น ณริมขอบจักรวาลด้านทิศตะวันตก ทิศใต้ ทิศเหนือ จดริมขอบจักรวาลด้านทิศใต้ ได้เป็นจักรวาลอันสมบูรณ์ด้วยสิริของกันและกันอย่างนี้ บทว่า อภิสัมพุทโธ ความว่า แทงตลอด คุณ ความเจริญ สิริ อันเป็นพุทธะ คือตรัสรู้ยิ่งซึ่งอริยสัจสี่ แม้ในบททั้งหลายเป็นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิกขี เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ยิ่งแล้ว ณ ควงไม้บุญทริกดังนี้ พึงทราบการพรรณนาโดยนัยนี้แล ก็บทว่า บุญทริโก ในที่นี้ คือต้นมะม่วงมีรสหวาน แม้ต้นมะม่วงนั้น ก็มีปริมาณนั้นเหมือนกัน อนึ่ง ในวันนั้น ต้นมะม่วงนั้นก็ปกคลุมไปด้วยดอกอันเป็นทิพย์และมีกลิ่นหอม ไม่ใช่ดอกอย่างเดียว ได้มีผลดกด้วย มะม่วงนั้น ข้างหนึ่งผลอ่อน ข้างหนึ่งผลปานกลาง ข้างหนึ่งผลยังไม่แก่จัด ข้างหนึ่งผลแก่จัดมีรสอร่อย มีโอชะ ดุจใส่ทิพยโอชะลงไป ห้อยย้อยลง ต้นมะม่วงนั้นฉันใด ในหมื่นจักรวาลก็ฉันนั้น ต้นไม้ที่ออกดอก ก็ได้ประดับด้วยดอก ต้นไม้ที่ออกผล ก็ได้ประดับด้วยผล บทว่าสาโล คือต้นสาละ แม้ต้นสาละนั้นก็มีปริมาณนั้นเหมือนกัน พึงทราบดอกสิริความเจริญอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน แม้ในต้นไม้ซึก ก็นัยยะนี้เหมือนกัน ในต้นมะเดื่อ ไม่มีดอกความงอกงาม ของผลในต้นมะเดื่อนี้ มีนัยยะกล่าวแล้ว ในต้นมะม่วงนั้นแหละ ในต้นไทรก็อย่างเดียวกัน ในโพใบก็อย่างเดียวกัน บัลลังก์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์อย่างเดียวกัน แต่ต้นไม้เป็นอย่างอื่น ในบรรดาต้นไม้เหล่านั้น พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงรู้แจ้งถึงการตรัสรู้ กล่าวคือมรรคญาณสี่ ณ ควงไม้ใดๆ ไม้นั้นๆ ท่านเรียกว่าโพธิ นี้ชื่อว่า กำหนดสถานที่ตรัสรู้ พึงทราบวินิจฉัยในการกำหนดสาวก บทว่า ขันธติสสัง คือสาวกชื่อว่า ขันธะและติสสะ ท่านทั้งสองนั้น ท่านขันธะร่วมบิดาเดียวกัน เป็นน้อง ท่านติสสะ เป็นปุโรหิต ท่านขันธะ บรรลุที่สุดแห่งปัญญาบารมี ท่านติสสะ บรรลุที่สุดแห่งสมาธิบารมี บทว่า อักขัง อธิบายว่า เป็นผู้สูงสุด เพราะความเป็นผู้มีคุณ ไม่เหมือนกับผู้ที่เหลือ ยกเว้นพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี บทว่า ภัททยุขัง อธิบายว่า ชื่อว่าคู่เจริญ เพราะความเป็นผู้เลิศ บทว่า อภิภูสัมภวัง คือสาวกชื่อว่า อภิภูและสัมภวะ ท่านทั้งสองนั้น ท่านอภิภูบรรลุที่สุดแห่งปัญญาบารมีไปสู่พรหมโลก จากอรุณวดี กับพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าสิกขี แล้วแสดงปาฏิหาริย์หลายอย่างแก่พรหมบริษัท แสดงธรรมแผ่ไปทั่วหมื่นโลกธาตุ ให้มืดมิด แล้วส่องแสงสว่างแก่ผู้ที่เกิดสังเวชว่านี้อะไรกัน แล้วอธิษฐานว่า ขอให้ชนทั้งปวงจงเห็นรูปของเรา และจงได้ยินเสียงของเราดังนี้ ได้กล่าวสองคาถา ว่าท่านทั้งหลายจงเริ่มได้ ดังนี้เป็นต้น ให้ได้ยินเสียง ท่านสัมภวะได้บรรลุที่สุดแห่งสมาธิบารมี บทว่า โสนุตตรัง คือพระสาวกชื่อว่า โสนะและพระอุตตระ ในท่านทั้งสองนั้น ท่านโสนะบรรลุปัญญาบารมี ท่านอุตตระบรรลุสมาธิบารมี บทว่า วิทุระสัญชีวัง คือพระสาวกชื่อว่า วิทุระและสัญชีวะ ในท่านทั้งสองนั้น ท่านวิทุระบรรลุปัญญาบารมี ท่านสัญชีวะบรรลุสมาธิบารมี เป็นผู้มักเข้าสมาบัติ พยายามด้วยกำลังสมาบัติ ในที่พักกลางคืน ในที่พักกลางวัน กุฏิ ถ้ำ และมณฑปเป็นต้น เข้านิโรธในป่าตลอดวัน พวกทำงานในป่าเป็นต้น เข้าใจว่าท่านมรณภาพ จึงพากันเผาท่าน ท่านสัญชีวะนั้น ครั้นออกจากสมาบัติตามกำหนด ห่มคลุมเข้าไปยังบ้านเพื่อบิณฑบาต อาศัยเหตุนั้นแล ชนทั้งหลายจึงรู้จักท่านว่า สัญชีวะ ดังนี้ บทว่า พิญโยสุตตรัง คือพระสาวกชื่อว่า พิญโยสะ และอุตตระ ในท่านทั้งสองนั้น ท่านพิญโยสะ เป็นผู้เลิศด้วยปัญญา ท่านอุตตระ เป็นผู้เลิศด้วยสมาธิ บทว่า ติสสะภารัตวาชัง คือพระสาวกชื่อว่าติสสะและภารทวาชะ ในท่านทั้งสองนั้น ท่านติสสะได้บรรลุปัญญาบารมี ท่านภารทวาชะได้บรรลุสมาธิบารมี บทว่า สารีปุตโตโมคคัลลานัง คือพระสาวกชื่อว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ ในท่านทั้งสองนั้น ท่านสารีบุตรได้เป็นผู้เลิศในทางปัญญา ท่านโมคคัลลานะได้เป็นผู้เลิศในทางสมาธิ นี้ชื่อว่า กำหนดคู่อัครสาวก พึงทราบวินิจฉัยในการกำหนดการประชุมสาวก การประชุมครั้งแรกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ได้ประกอบด้วยองค์สี่ คือภิกษุทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุ ภิกษุทั้งหมดมีบาตรและจีวรบังเกิดด้วยฤทธิ์ ภิกษุทั้งหมดไม่ได้นัดหมายกันมา อนึ่ง ภิกษุเหล่านั้นมาประชุมกันในวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำ ลำดับนั้น พระศาสดาประทับนั่งจับพัดยังภิกษุให้ลงอุโบสถ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็นัยยะนี้แล ในการประชุมทั้งหมดของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่เหลือก็เป็นอย่างนั้น ก็แต่ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ได้มีการประชุมในปฐมโพธิกาลเท่านั้น เพราะเหตุใด พระสูตรนี้ท่านกล่าวไว้แล้วในภาคอื่น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การประชุมสาวกของเราในบัดนี้ให้มีหนเดียว ดังนั้น การประชุมจึงจบ ในบทว่า อัฏฐเตระสานิภิกขุสตานิ ความว่าภิกษุ 1,250 รูป คือปุราณชติน 1,000 รูป ปริวารพระอัครสาวก 250 รูป ในบรรดาภิกษุเหล่านั้น ควรกล่าวถึงเรื่องตั้งแต่อภินิหารของพระอัครสาวกทั้งสองแล้ว แสดงถึงการบรรพชา อนึ่ง บรรดาบรรพชิตเหล่านั้น พระมหาโมคคัลลานะบรรลุพระอรหันต์ในวันที่7 พระธรรมเสนาบดี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเวทนาปริคหสูตร อันเป็นธรรมยาคะที่เตรียมไว้ แก่ทีฆนขปริพาชกผู้เป็นหลาน ณ ถ้ำสุกระขาตา ท่ามกลางภูเขาคิชกูฏ ในวันที่ 15 ทรงญาณไปเพื่อรู้ตามโดยระลึกไปตามเทศนา ได้บรรลุสาวกบารมีญาณ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบถึงการบรรลุพระอรหันต์ของพระเถระแล้ว เสด็จขึ้นไปยังเวหาส ไปปรากฏณพระวิหารเวฬุวัน พระเถระรำพึงว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปไหนหนอ ครั้นทราบความที่พระองค์ประดิษฐานอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน แม้ท่านเองก็เหาะสู่เวหาส ไปปรากฏณพระวิหารเวฬุวันเหมือนกัน ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศปาติโมกข์ วงเล็บ หลักคำสอน วงเล็บปิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายถึงการประชุมนั้น จึงตรัสว่าภิกษุ 1,250 รูปเป็นต้น นี้คือกำหนดการประชุมของพระสาวก พึงทราบวินิจฉัย ในการกำหนดอุปถากต่อไป บทว่า พระอานนท์ ท่านกล่าวหมายถึงความที่พระอานนท์เถระเป็นอุปถากประจำ เพราะว่าในปฐมโพธิกาล พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้มีพระอุปถากไม่ประจำ บางคราว พระนาคสมาละ ถือบาตรและจีวรตามเสด็จ บางคราวพระนาคิตะ บางคราวพระอุปวานะ บางคราวพระสุนัขตะ บางคราวจุนทสมนุเทศ บางคราวพระสากตะ บางคราวพระเมฆิยะ ในบรรดาท่านเหล่านั้น บางคราวพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปทางไกล กับพระนาคสมาละเถระ เสด็จถึงทางสองแพร่ง พระเถระหลีกออกจากทางกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์จะไปตามทางนี้ ทีนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระเถระนั้นว่า มานี่ภิกษุ เราจะไปทางนี้ พระเถระนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์รับบาตรและจีวรของพระองค์เถิด ข้าพระองค์จะไปตามทางนี้ แล้วก็เตรียมจะวางบาตรและจีวรลงบนพื้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับพระเถระนั้นว่า นำมาเถิดภิกษุ แล้วทรงรับบาตรและจีวรเสด็จไป เมื่อภิกษุนั้นไปอีกทางหนึ่ง พวกโจรชิงบาตรและจีวรไป และศีรษะ ภิกษุนั้นคิดว่า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ไม่มีผู้อื่นแล้ว ได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งที่เลือดไหล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า นี่อะไร ภิกษุจึงกราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับภิกษุนั้นว่า อย่าคิดไปเลยภิกษุ เราห้ามเธอถึงเหตุนั้นแล้ว ทรงปลอบภิกษุนั้น ก็บางคราว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปยังชันตุคาม ในวังสมฤคทายวัน ด้านปาจีน กับพระเมฆิยะเถระ แม้ณที่นั้น พระเมฆิยะไปบิณฑบาตในชันตุคาม เห็นสวนมะม่วงน่าประทับใจ ณ ฝั่งแม่น้ำ กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงรับบาตรและจีวรของพระองค์ไปเถิด ข้าพระองค์จะบำเพ็ญสมณธรรมที่สวนมะม่วงนั้น แม้ถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามถึง3 ครั้ง ก็ไปจนได้ ครั้นถูกอกุศลวิตกครอบงำ จึงกลับมากราบทูลเหตุที่เกิดขึ้นนั้นให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระเมฆิยะว่า เรากำหนดรู้เหตุนี้แก่เธอแล้ว ยังได้ห้ามเธอไว้ แล้วได้เสด็จไปยังพระนครสาวัตถีโดยลำดับ ณ พระนครสาวัตถีนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า แวดล้อมด้วยหมู่ภิกษุ ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์อันบวรที่ปูไว้ณบริเวณคันธกุฎี ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นผู้แก่ ภิกษุบางรูป เมื่อเราบอกว่า เราไปตามทางนี้กันเถิด ได้ไปเสียทางอื่น บางรูปวางบาตรและจีวรของเราไว้บนพื้น พวกเธอจงเลือกภิกษุรูปหนึ่ง เป็นอุปถากประจำของเรา ภิกษุทั้งหลายเกิดธรรมสังเวช ลำดับนั้น ท่านพระสารีบุตรลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ตั้งความปรารถนาไว้กับพระองค์ บำเพ็ญบารมีตลอดอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัป ธรรมดาอุปถากมีปัญญามากเช่นข้าพระองค์ สมควรไม่ใช่หรือ ข้าพระองค์จะอุปถากพระองค์ดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามพระสารีบุตรว่า อย่าเลยสารีบุตร เธออยู่ในทิศใด ทิศนั้นไม่ว่างเปล่าทีเดียว โอวาทของเธอเช่นเดียวกับโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เธอไม่ต้องทำหน้าที่อุปถากเรา พระมหาสาวก80รูป เริ่มแต่พระมหาโมคคัลลานะเป็นต้นได้ลุกขึ้นโดยทำนองเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงห้ามพระสาวกเหล่านั้นทั้งหมด แต่พระอานนทเถระ นั่งนิ่งทีเดียว ลำดับนั้น ภิกษุทั้งหลายกล่าวกับพระอานนทเถระนั้นอย่างนี้ว่า ท่านอานนท์ หมู่ภิกษุกราบทูลขอตำแหน่งอุปถาก แม้ท่านก็จงกราบทูลขอบ้างดังนี้ พระอานนทเถระนั้นกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ชื่อว่าการอุปถากที่กราบทูลขอแล้วได้มาจะเป็นเช่นไร พระศาสดาไม่ทรงเห็นเราดอกหรือ หากพระองค์จักพอพระทัย จักทรงบอกว่า อานนท์จงอุปถากเรา ดังนี้ ทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานนท์ไม่ควรให้ผู้อื่นส่งเสริม จักรู้ด้วยตนเอง และอุปถากเรา แต่นั้นภิกษุทั้งหลายกล่าวว่า ท่านพระอานนท์ลุกขึ้นเถิด จงกราบทูลขอตำแหน่งอุปถากกับพระทศพล พระเถระลุกขึ้น กราบทูลขอพร8ประการคือ ข้อห้าม4ข้อ ข้อขอร้อง4ข้อ พึงทราบข้อห้าม4ข้อ พระอานนทเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากพระผู้มีพระภาคเจ้าจักไม่ประทานจีวรอันประณีต ที่พระองค์ได้มาแก่ข้าพระองค์ จักไม่ประทานบิณฑบาต จักไม่ให้อยู่ในคันธกุฎีเดียวกัน รับนิมนต์แล้วจักไม่ไปร่วมกันด้วยประการฉนี้ ข้าพระองค์จักอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ก็เธอเห็นโทษอะไรในข้อนี้ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากข้าพระองค์จักได้สิ่งเหล่านี้ จักมีผู้กล่าวหาแก่ข้าพระองค์ว่า พระอานนท์ใช้จีวรอันประณีตที่พระทศพลได้แล้ว ฉันบิณฑบาต อยู่ในคันธกุฎีเดียวกัน ไปสู่ที่นิมนต์ร่วมกัน เมื่อได้ลาภนี้ จึงอุปถากพระตถาคต เมื่ออุปถากอย่างนี้จะหนักหนาอะไร พระอานนทเถระ กราบทูลขอข้อห้าม4ข้อเหล่านี้ พึงทราบข้อขอร้องสี่ข้อ พระอานนทเถระกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากพระผู้มีพระภาคเจ้า จักเสด็จไปสู่ที่นิมนต์ที่ข้าพระองค์รับไว้ หากข้าพระองค์จักได้เฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในขณะที่บริษัทมาจากภายนอกแคว้น ภายนอกชนบท เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ามาถึงแล้ว ขณะใดความสงสัยเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ ขณะนั้นข้าพระองค์จักได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมข้อใดลับหลังข้าพระองค์ ครั้นเสด็จกลับมาแล้ว จักทรงแสดงธรรมข้อนั้นแก่ข้าพระองค์ ด้วยประการฉนี้ ข้าพระองค์จักอุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์เธอเห็นอานิสงส์อะไรในข้อนี้ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุลบุตรทั้งหลายผู้มีศรัทธาในพระศาสนานี้ เมื่อไม่ได้โอกาสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมกล่าวกับข้าพระองค์อย่างนี้ว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ วันพรุ่งนี้โปรดรับภิกษาในเรือนของพวกกระผมพร้อมด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าจักไม่เสด็จไปณที่นั้น ข้าพระพุทธเจ้า จักไม่ได้โอกาสเพื่อชี้แจงกับบริษัท ในขณะที่เขาปรารถนาและเพื่อบรรเทาความสงสัย จักมีผู้กล่าวว่า อะไรกันพระอานนท์ อุปถากพระทศพล แม้เพียงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่ทรงทำการอนุเคราะห์แก่พระอานนท์ ดังนี้ อนึ่ง ชนทั้งหลายจักถามข้าพระพุทธเจ้าลับหลังพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่ท่านพระอานนท์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงคาถานี้ สูตรนี้ ชาดกนี้ในที่ไหน ดังนี้ หากข้าพระองค์จักชี้แจงข้อนั้นไม่ได้ จักมีผู้กล่าวว่า แม้เพียงเท่านี้ท่านก็ยังไม่รู้ ท่านไม่ละพระผู้มีพระภาคเจ้าดุจเงาเที่ยวไปตลอดกาลนาน เพราะเหตุไรดังนี้ ด้วยเหตุนั้น ข้าพระองค์ปรารถนาจะกล่าวธรรมแม้ที่พระองค์ทรงแสดงลับหลังอีกครั้ง พระอานนท์ กราบทูลขอร้องสี่ข้อนี้ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้ทรงประทานแก่พระอานนท์นั้น พระอานนท์ครั้นรับพร8ประการเหล่านี้แล้ว ก็ได้เป็นอุปถากประจำด้วยประการฉนี้ พระอานนท์บรรลุผลแห่งบารมีที่บำเพ็ญมาตลอดแสนกัปเพื่อตำแหน่งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ภิกษุอานนท์ผู้เป็นอุปถากของเรา ได้เป็นอุปถากผู้เลิศ ดังนี้ หมายถึงความที่พระอานนท์นี้เป็นอุปถากประจำนั้น นี้เป็นการกำหนดอุปถาก